สวัสดีพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆเลย ตอนนี้น้ำมันก็บกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง น้ำเซ่บกลายบ่แก้วหัวใจเลย
ดุ่มบุ ไอ้บุ๊กอะไรกันไหน
สวัสดีพี่น้องนี่
อาจารย์โลก
บกแห้งเลยพี่น้องอีอัน อะไรปลาเนาะปลาถือรอบอีผงปลาตองตัวบักใหญ่นะ ตัวละจักโลไหม
ตัวนี้สองโลตัวนี้โลครึ่ง
ปลาถือรอบอีพอพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะตี้
สวัสดีพี่น้อง
แต่น้ำขึ้นเห็นแล้วแล้วยามบ่ได้พี่น้องวันดอกมันอยู่รุมเนาะ
ที่ขั้วปลานะ มันไปได้ลังเลยเลยเราเอา
น้ำน้ำบกแล้วก็ จังได้อีปลาพี่น้อง
ว่าขายว่าปลาตัวครึ่งตัวโลครึ่ง แม่อยากปลาโลครึ่ง
นี่เมเรา ได้ปลาแล้วพี่น้อง
กูโลครึ่งว่ะกูว่ากูสิคู่อากินนะ
บางวันแล้วสิเอาอ่ะ
จ้า จะว่าว่าเสียจังหยัง
เดี๋ยวสิเอาไปขายแล้วพี่น้อง
เอาตัวใหญ่ติ เอาว่าตัวใหญ่
แล้วอะไรจะขายไป
โลเจ็ดสิบปีกายหรือสามปีกาย
พี่น้อง อืม ตัวนั้น
แล้วไปทานยังไง
ตัวน้องตัวเท่าไหร่จ้ะ เฮ็ดลาบปลากินเนาะพี่น้องปลาตองแล้วก็เฮ็ดปลาปั่นกินก็แซ่บปลาปั่นคือเฮ็ดปลาแบบลูกศิษย์นะนะพี่น้อง
อืม
ย่อขึ้นสูงแบบย่อขึ้นแบบตั้งขึ้นนะนะ
ตั้งกันจะสิวะ
เออ อืมแม่มก่อนนะ แม่ได้ปลาตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย แล้วสิเขาว่าเขาอยากไหลมามาขายโทรหาบางงอนก่อนถ้ามันก็บ่ขาย สบายดีเด้อพี่น้องพอกันตอนเช้าๆเนาะ ตอนนี้ก็น้ำลงเบิดแล้ว พี่น้องเอ้ยสาวตีบเพิ่นว่าตาตุบตาโป เป็นภูมิแพ้อีกแล้วพี่น้อง จักเป็นน้ำเอียงเนาะ เมื่อวานนี้สาวตีบกินขวดจิโร่ กลางคืนมา กำลังกินข้าวแรกเลยพี่น้อง นางว่าพ่อข้าวเนาะกลายเป็นขั้นขึ้นอีกคือเก่า ตาตุบตาโปเต็มเบิดหนาเป็นผื่นเนาะเต็มเบิดคออีกเลยพี่น้อง ตอนนั้นเป็นหันซาตีบเป็น บ่ได้ไปกวดเราพี่แต่ไปซักยาพี่น้อง อันท่านหมอเพิ่นก็ว่าเฮาแพ้กุ้งเนาะตอนนั้นกินกุ้ง อาหารทะเลมาตอนนี้หันเพราะว่าบ่ได้กินอาหารทะเลกินอิหยังขัวจิหล่อเนาะเขาเป็นอันจิหล่อน้ำท่วมเลยพี่น้องเขาไปคุบมาหลาย ซาตีก็กินขัวจิหล่อก็แพ้อีกพี่น้องบ่ฮู้ว่า มันแพ้จิหล่อหรือแพ้อิหยังอีกเลยเนาะเป็นแบบเก่า เต็มเบิดหน้าเบิดตาตาก็จนตูบจนโปเบิดพี่น้อง เต็มเบิดข้อเบิดโตแหละมันสิเป็นตุ่มเป็นตุ่มคันๆขึ้น กับ หายใจ บ่สะดวกผืดแน่นหน้าเอิกอิหยังหั้นนะพี่น้อง จักเป็นน้ำอิหยังเนาะสาวตีบบ่ได้ไปกวดเลือดเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไว้น้ำบกละลายก่อน สิไปกวดตอนนี้ก็ไข้แน่เลยพี่น้องยังจะตาตุบตาโปเนาะ ตื่นขึ้นมาว่า ว่าสิบ่ลูกสิแม่ปลุกมาถ่าย ปลาให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพิ่นได้ปลาหลอกสาวตีบหนักหัวแฮง ก็เลยว่า ลุกยากเนาะ พี่น้องสาวตีบสิพาเบิ่งน้ำเส ตอนนี้บกแห้งเลยเนาะบิดบิดถ่าเลย ใจหายใจขวามเกือบถ่วมผ่าน
ไอ้พ่อมึงได้ฝากไปส่ง
เกือบถ่วมเด้อ
มันกวดผู้เดียวละ ไอ้ดำแล้วบกวดด้านนี้
ไป
กวดอยู่ดอกข้างหน้า
ไปกวดเธอไปมื้อนี้
ไปเพื่อ ยังกว่าธนาคาร
อ๋อ น้ำท่วมก็ลำบากนะพี่น้อง ขี้ดินตัวมันอ่อนท่าหอดพี่หอดเทิงพี่ ล้างลงอีก นี่ดิ บกหลายเด้อเด้อน้ำเจ้เฮา
อันนั้นมันอันนั้นนะแกะ
พอดีเอาเอื้ออีพอขึ้นท่าเลยขึ้นโคกเลย สิเอาปลามาส่งนะบ่าวพี่น้องเพิ่นซื้อน้ำเนาะ ฝากเนาะ โอ้ดินทรายอ่อนเนาะอยู่นี่
เห็นแต่จะดูเข้าหาอยู่วันนี้
ดินมันอ่อนพี่น้อง ว่าได้ไปถ่ายตอนยามให้พี่น้องเบิ่งมาหาเลยอีพอหูว่าน้ำมันแห้ง เดี๋ยวมื้อหน้าจะสิไปไปยามเบิ่งพี่น้อง เบิ่งขี้ต้มอ่อนพู น้ำยังไหลแห้งอยู่เลยพี่น้องตอนนั้นถ่วมหอดหานตัวนี้เนาะขี้ดินขางอยู่ หอดพี่ ดินน่ะ ขี้ดิน น้ำผด เคสิมากินข้าวแก้ว น้ำยังไหลแห้งอยู่เด้อพี่น้อง ดินทรายมันอดเนาะอยู่นี่ บกแล้วดีใจน้ำบกเหลือสองมื้อเนาะพี่น้องบ้านนี่ก็ตกแต่น้ำเหลดน้ำ สภาพตาสาวตีพี่น้องเอ้ย จักเป็นน้ำเอียงเนาะ นี่แต่แนวเป็นพี่น้องเอ้ย ตื่นมาเมื่อคืนนี้นอนมื่นตาจะสิบ่ได้พี่น้องมันตีบเขาก็สิตีบแต่หายใจแน่นนะเออ แต่ว่ามื้อนี้อยากไปกวดเบิ่งอยู่พี่น้องกวดกะคันว่าเขาเซ่เนาะเพราะว่าอยู่แถวคลินิกเพิ่นก็กวดแบบ บ่คักบ่แน่นะพี่น้องแบบมันบ่ได้หลายอย่างเราต้องกวดเลือดเบิ่งหลายๆอย่างเนาะ มาเป็นอีน้ำเอียงหั้นนะพี่น้อง แต่ที่ไปมื้อนั้นหั้น มีแต่แม่เรา เบิ่งอาการให้แล้วก็ซักยาให้เนาะแล้วว่าเราแพ้นั้นแพ้อาหารพี่น้องเราก็เลยเอายาให้กินแล้วก็ซักยาให้เท่านั้นเนาะสาวตีบ่ได้กวดเลือดเบิ่งพี่น้องว่าเป็นน้ำหยัง แต่ว่า มื้อนี้สาวตีคันว่าอันนี้ก็สิไปเซพี่น้อง ไปกวดเลือดเบิ่งเนาะเป็นน้ำเอียง ไปเบิ่งอีเมลแล้วขูดเอาเนื้อปลาพี่น้อง ขูดเอาซีดมันเนาะเพราะว่าปลานี่มันกลางได้ เราต้องขูดเอา เพราะว่าในล้างเหือนพี่น้องเอ้ยเกือบบ่ทัน น้ำลงไว้ไว้ อีเมลขูดเอาเนื้อปลา ตัวนี้ปลาตัวเฮาอันนั้นเนาะ ขูดเอาเนื้อมัน สิเฮ็ดปลาปั่นกินบ่ ตัวนี้ปลาเวลาพี่น้อง มันเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะ ขูดเอาเอาบ่วงขูดเอาซีนมัน โอ้ย ขูดแล้วก็มาตำเลยพี่น้อง ตำตำตำจนจะเป็นตอนลูกชิ้นไว้ให้มันเหนียวมันแข็งนะ
ได้บ่ได้สุกอีกสินะ
บ่จักนำเจ้าเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
พวกมันว่าอย่างละละเทะถึงมั้ง
ลาบแต่ตอนเช้าแล้วก็แล้ว เฮ็ดอยู่อย่าเฮ็ด
อืมละเนาะ
ลาบเอา แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดใส่หม้อนำตักตอน ขูดเอาแล้วก็ไปตำเด้อพี่น้องแล้วก็ลาบเนาะ สติบ่เฮ็ดให้อีแม่เฮ็ด เป็นเมื่อยๆโต นักครัว ถ้าเบิ่งตอนตำเด้อพี่น้อง ตำแล้วก็
ว่าอยู่
อันนั้นลาบเนาะเฮ็ดลาบ กินซุ่มกัน ว้าวพี่น้องตอนนี้เดียวเลยเนาะอันนี้ก็คือผักขาวเฮา น้ำต้มปลาเนาะ ตัวนี้ซอสตีบขัวขัวลาบปลาพี่น้อง อันนี้มันยังข้นอยู่
หาถั่วหน่อยมาเบิ่งนะตักหัวถั่ว
ลาบปลาเด้อพี่น้องเอ้ยใครเคยได้กินอยู่ว่าลาบปลาอันนี้เอามาตำตำแล้วก็เนียนให้มันเป็นตัวแนวนี้เนาะ ไม่สีหนาลาบปลา
เสร็จแล้ว
ครัวแล้วก็แต่งผ้าขาวไปกินข้าวเช้าพี่น้อง ตอนนี้เก้าโมงเลยเนาะ ตอนเสียแล้วไม่ง่ายๆเด้อพี่น้องลาบปลาลาบปู คนยังใหญ่ทาง ปลาอันนั้นมีแต่ลาบนะพี่น้อง แล้วก็เผ็ดอันนั้นแหละปลาปั่นคือสติเบา
มา เดี๋ยวก่อนจะได้ดูสิลอง
อ่ะ
เอาเอาหน้ากระถุงหันหน้า
กระทงเอียง
ใส่อันนี้ไปให้เขา เพื่อนเราเพื่อนเพื่อนไม่เท่า เพื่อนเพื่อนแม่
แบ่งไปให้อันนั้นแต่ละเฮือนเนาะพี่น้อง ให้เอื้อน้อง อยู่เฮือนไกลๆให้กินน้ำกันเนาะ ตักตัก ลาบปลาพี่น้อง
มันหมายหมอแล้วบ่นะ
โอ้ เฮือนแม่ทับเผาแม่ทับเดียนเนาะเฮือนชาวโปนะพี่น้อง ตัวนี้สติบขัว พี่น้องตัวนี้เฮาสิแบ่งไปให้ เฮือนแม่เฒ่าเดียนเฮือนเจ้าอาโปเนาะเฮือนบ่าวสุกแล้วก็เฮือนเอเตียแม่ตะเภาเนาะพี่น้อง ตัวนี้สาวตีบขัวเด้อบ่ได้กินดิบ
ตัว
เอาก็สิสุกเลยตอกซอกอ่ะ
อืม
ตัวขัวสุกแล้วเนาะพี่น้อง ไป เฮาสิเอาไปให้แต่ละเฮือนเนาะ นี่ ตักไปให้แกน้องเฮือนไก่ให้พี่น้อง ไอ้เสื้อเอานี่ลาปลาไปให้เตี้ยนั่นนี่
โอ้ยอันนั้นดิ บักม่วงนี่ได้นะม่วงม่วงเขากินบ่หลับมันเด้อ
เออสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีนะพี่โจ
อืมยังงงอยู่มาเด้อพี่น้องกินข้าวลาบปลาเนาะ
<laughs>
ไปพี่น้องเฮาจะลาบปลาไปให้ แกน้องเฮากินเนาะ โอ้ยอุ้มน้องว่าปลาขาเงยกวางข้ามนี่เออบักทองนี่ เอาลาปลามาให้แม่อู้ เอ้า ปลาตองอีพออะไรปลาตองตัวใหญ่มื้อเสาร์นี่
คุณเด้อค่ะ
<laughs> จ้า
โอ้ยเป็นแต่แสบเลย
กำลังเห็ดเดี๋ยวอีพอเราเกี่ยวกี่เขาอยู่ก็ถึกอยู่ฮะ มันใส่ เอาปลาปลาให้แม่เขามึงกินเนี่ย สองไปใส่ ตัวนี้เอามาให้บ่าวซุกพี่น้องเพื่อนแม่บ่าวซุก ลาบปลามาให้ตั้ม ไปใส่เลย เฮ็ดหยัง ได้ลาบปลามาให้ เออ เมียนเฮือนบ่เดี๋ยวบ้าน
คนเครื่องมาโอ้ สบายดีพี่น้อง
ลาบปลาอีพอได้ปลาตองใหญ่ตัวหนึ่ง
ปลาตองไง
เออสองโตแหละบางงอนตัวหนึ่งแล้วก็ลาบ ถือกรอบเล่า แล้วใส่ดอก ไปพี่น้องยายให้เอื้อน้องตัวเฮือนเนาะ สวยเห็นได้เพื่อเสียเดเอา เออเขาเศร้า ซุกไปใส่นี่ ป้าสนุก <laughs> บอกบ่เลยพี่น้องน้ำเฮา เมียเฮือนยากคนขึ้นกับคนน้องคือเก่า อันนี้ลำแกงบกแต่เนาะเห็นหน้าเบ่นะ ไปเราจะมากินข้าวเช้าก่อนมันพี่น้อง ใช่ปะวะ อิ่มนะ อิ่มนะพี่น้องเอ้ย ลาบปลาแสบลายอีกไหมปะ มองหัวแต่สาวผู้ ปีกันอยู่กับลานแล้ว กินข้าวหมักม่วงพี่น้องลาบปลา กินข้าวสองแล้วพอดีเก่ามุ่ง การเบียร์ นี่ให้หยาก็พี่น้อง
เดี๋ยวเอาไปดักปลา มาเตี้ย
แกจำนะพี่น้องเอ้ย
เพื่อเพื่อสิแล้ว
กินนะบ่ จะกินไหนบ่
โอ้ยปลาตองยังไงกว่าเลย
บ่
เขากินแล้วสองครับ
เป็นเด้อปลาตอง
บัดตอนเพลงก็สิขัวกิน
ก็
กว่าขึ้น
กินได้เหรอ
อิ่ม
พี่น้อง
กินมัน
ได้ปลาสองโตห้ากะยามมือนี้พี่น้องอีพอละยาม คือได้ปลาตองสองโต
ไม่อย่าลอง
ฮะกินของกันพี่น้อง
ทำตึงๆนะคะ
พี่น้องหลังจากอันนั้น น้ำบกบางเน่เขาเขาเขาลูกเขาแล้วเนาะตอนนั้น
ตายเวิร์ดแล้วเขาผู้ผิดได้กินมะม่วงซุปอ่ะ
ตายเบิด โอ้ตัวนี้หีแสบปลา
โอ้หลายตึกน้ำทุกคน
เอาเลย
พอดีแสบ
ปลากะว่าสู้กระตายบ่ได้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
หลังจากน้ำบกแล้วเนาะมานั่งมาย่างเบิ่งบรรยากาศ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ตัวสู้กว่าปลา วิ่งไปใช้ยังไปใบกับกูบอกอันนั้น นี่เดี๋ยวเอาบักม่วงน้อยนี่ไปกินสมปลา ตั้งสิหาไปแจ็คเป็นไม่เสียหนามไปยังหรอกเนาะ สู้ก็สองบ่ พี่นางเอาเบิ่งตัวนี้
มองนางเห็นเจอ เอาเครื่องนั้นให้ส่วนแล้วเขาขืนก็ได้
พี่น้องเบิ่งตาสาวตีบมันยังตูบอยู่ ยังบ่ทันเศร้าอยู่โอ้ยเมื่อยเด้เนาะเป็นเด้ออีจะมันเป็นอีหยัง ตะกี้ว่าแพ้กุ้งบัดว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้กินกุ้งบัดจะแพ้อีหยังไป ป้าพี่น้องบอกม่วงมาสุกแซ่นะเอา พอแล้วซะเนาะป้าไปกินซะ เอาสองหน่วยเนี่ยป้าไปกินม่วงน้ำพุ่นเนาะ บักม่วงแซ่น่ะเบิดมันบ่ตายบ่ดีเนาะมันว่าบักม่วงโดนะป้าเนาะ
ใหญ่ก็หนาไปอีก
แซ่น้ำคือกันนะเนาะ
เออตัวนี้บ่ได้แซ่โอ้แซ่เลยตัวนี้บ่ได้แซ่ตี้ตัวนี้
มันต่ำๆเนาะ
เออบ่ได้แซ่ตัวนี้บ่ได้แซ่
เออก็บอกบอกเลยโอ้มีหลายหน่วยเสยเนาะ
โอ้โห
เออ
โอ้หน่วยนะแห้งใหญ่
โอ้หน่วยไหนพูดไปบ่
เออหน่วยนะแห้งใหญ่
นี่ทั้งหางนี่ไป
เออ
อยากปลูกไว้จักสิบกกนี่
หอนซอมันหน่วยใหญ่บักหว่างเลยค่ะเขาบ่ได้แซ่ปานใดค่ะมันสู้กันแซ่อยู่
แม่มันหวานเนาะ มึงแม่พี่น้อง <laughs> มองมาสุก มึง
อีดิเออเตียบ
ฮะ
กินผู้เดียวอันนี้เวิร์ดเวิร์ดหน่วยบักใหญ่นะ
กินเน่าบ่จากปลามาเบิ่งเลยเสียดายเก็บเก็บไปล้างกินไปยังวะ
พออยากผูกไว้บักหว่างอันนี้ของซอดมา
เนาะ มันชอบมันพี่น้องเลย น้ำบกเลย
มาจูดบักหัวเลยเนาะบักหัวเขามันเวิร์ดนะจูดเขา
อีหยังสุก บ่เขาแม่มึงแล้วสิหาย
เอาเหรอ
โอ้ยบักม่วง
ทำใจไม่ได้ครับทุกคนที่เราต้องมา
เสียเอาบ่ป๋า บักสุกบอกแม่มึงไงเฮ็ดจะได้สุก ชาติสิเอาบักม่วงน้อยพี่ได้ไปกินสมเพราะว่าอยาก <laughs> อยากกินบักม่วงน้อยพี่ได้คอย เอาตัวมันน้ำถ่วมไปล้างเอาพี่น้องเลย
อยากปีบมันอยู่เนาะแต่ว่ากะ
อยากพี่จิตแต่บกล้าปิด <laughs> ป้าหอยเสือดีพี่น้องเอ้ยจะมาหลายแถบาทนี้เนาะ
บ่กะ บ่เอาดอกเนาะ
เก็บเอาหอยไปตำ
บ่กะ